อาจารย์คะวันนี้ดวงประเทียบที่อาจารย์จะเอามาพูดกับท่านท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะไม่ทราบเป็นเกี่ยวกับใครอะคะ
ค่ะ เป็นเรื่องของดวงของนางอิลานะคะ ซึ่งเอามาจากอิลาล่าคำฉันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือดวงอันนี้ผูกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าจะไว้สอนลูกศิษย์นะคะในเรื่องดวงกับเพศ คือครั้งหนึ่งเนี่ยถึงถึงเวลาที่จะเรียนเรื่องนี้นะคะว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี เพราะว่าการเรียนเรื่องดวงกับเพศเนี่ยค่อนข้างจะมีความละเอียดอ่อนมาก การผูกดวงประเทียบอันนี้ขึ้นมาก็ต้องหาจากในวรรณคดีที่กลับเพศจริงๆนะคะอย่างอีลาเนี่ยก็คืออิลาลาดนะเป็นท้าวอิลาลาดเนี่ยก็เป็นโอรสกษัตริย์นะซึ่ง
ค่ะ
กำลังจะขึ้นครองเมืองแกก็ซุกซนนะฮะ
ค่ะ
ก็ไปเที่ยวก็เผลอเข้าไปเที่ยวในดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะของพระอิศวรกับพระอุมาที่กำลัง
ค่ะ
อยู่ร่วมกันอยู่ในสวนเนี่ยก็เลยถูกสาป นะคะว่าเนี่ยเข้ามาแบบนี้มันไม่ถูกต้องคือให้เป็นคือในที่ตรงนี้เนี่ยพระอุมาอยู่ก็เฉพาะนางกำนัลเท่านั้นเองมีบุรุษเข้ามาพระอิศวรไม่พึงใจแน่นอน
เป็นที่ห่วงห้าม ค่ะ
เป็นหญิงไปแล้วกัน
อ๋อ
นะอิลาลาทำไงคะก็ต้องขอร้องนะคะก็ในที่สุดพระอุมาก็เมตตาพระอุมาในสังเกตดูถ้าทำอะไรผิดนะสาปไว้ก่อนแกขี้โมโหนะคะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเมตตา ก็บอกเอางั้นให้เป็นผู้หญิงเดือนหนึ่งผู้ชายเดือนหนึ่งให้เป็นคนที่มีหน้าตาที่งดงาม แล้วก็ระหว่างที่เป็นหญิงก็ต้องลืมความเป็นชายระหว่างที่เป็นชายก็ลืมความเป็นหญิง
อ๋อเขายังชั่วนึกว่าให้จำได้แย่เลย
อ่าจำไม่ได้ค่ะเสร็จแล้วก็ในที่สุดก็กลายเป็นตามตามนั้นก็กลายเป็นผู้หญิงก่อนนะตามคำสาปอันแรก
ค่ะ ค่ะ
ลงเข้าไปถึงอาสมฤาษีนะพระพุทธดาบสนะเห็นก็แปลกใจนะเอ๊ะมาจากไหนเข้ามาอยู่ในป่านะฮะถามอะไรก็จำอะไรไม่ได้เลยต้องเล็งญาณดู
ค่ะ อืม
ก็พอเล็งญาณดูแล้วก็สงสารว่าจะทำไงพระอุมาสาป
ค่ะ
ก็ให้เหล่าข้าราชบริวารทั้งหลายเนี่ยกลายเป็นกินรีไปอยู่ถ้ำซะนะคะส่วนท้าวอิลาลาเนี่ยก็กลายเป็นนางอิลา ก็อยู่กับฤาษี
ค่ะ
นะก็แปลว่าอิลาได้สวามีเป็น พระดาบสพระพุทธนะ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นหนึ่งเดือนผ่านไปก็กลับมาเป็นชาย นะกลับมาเป็นชายก็เป็นพระราชาก็สงสัยเป็นยังไงก็ พระพุทธก็บอกว่า เนี่ยมาเที่ยวป่านะคือคนอื่นก็ตกเขาตายกันหมด
ค่ะ
อย่าเพิ่งกลับเมืองเลยอยู่สะเดาะเคราะห์ก่อน
อ๋อ
แกก็เลยอยู่
ค่ะ
นะคือท้าวอิลาลาก็อยู่ ก็อยู่สลับหญิงสลับชายแล้วจนเกิด ลูกชื่อปรุภะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ฤาษีก็ต้องหาทางช่วยเหลือแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็ชุมนุมประชุมกันนะก็หนึ่งในจำนวนฤาษีที่มาประชุมกันเนี่ยก็เป็นพระราชบิดาที่กำลังจะมอบราชสมบัติให้กับท้าวอิลาลานี่แหละค่ะ
อ๋อ
ก็มาช่วยกันในที่สุดก็คิดวิธีปล่อยม้าอัศวเมธ
ค่ะ
นะหมายความว่าเป็นม้าที่เรียกว่าตกแต่งเครื่องทรงนะคือเมืองไหนรับไว้ก็เป็นเมืองที่ยอมขอขึ้นขอบขันธสีมาไหนไม่ยอมรับก็ต้องทำศึกสงครามกัน เป็นที่พอใจของพระอิศวร
อ๋อค่ะ
นะผมพยายามถึงขนาดนี้ ก็คืนให้คืนคืนคำสาปไปค่ะ
อ๋อ happy ending ในที่สุด
ค่ะทีนี้การวางดวงชะตาเนี่ยลักษณะลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราต้องวางไว้ที่ที่รวนเล ไม่ว่าจะเป็นราศีเมถุนนะสามารถที่จะวางได้เมถุน
อืม ค่ะ
มีนหรือกัน
ค่ะ
แต่
อ๋อ
เรา อ่านเรื่องแล้วเนี่ยสวย
ค่ะ
ลงที่กันเลยนะคะ
อืม
และข้อสำคัญเนี่ยคือดาวพุธเนี่ยลวนเล
อ๋อ
เป็นหลักนะคะ
อาจารย์ขานิดนึงค่ะทำไมอาจารย์ไม่ลงที่เมถุนเพราะเมถุนมันเป็นราศีคนคู่หญิงชายอยู่แล้วนะคะ
ค่ะแต่ไม่สวย
อ๋อ <laughs> พูดเลย
<laughs> คือกันนี่เขาบอกเลยค่ะว่าแขนแขนขาเรียวงามแล้วจะสวยจะโดดเด่นผิวพรรณ
อ๋อ ค่ะ
อ่าเมถุนเนี่ยก็ดาวพุธเหมือนกันแต่ไม่สวย
ค่ะ
นะมียิ่งไปใหญ่เลยตัวใหญ่ นะพุธนี่กำลัง
อ๋อ กำลังอยู่
ราศีกันกำลังสวย
ค่ะ
นะคะก็เลยลงไว้ที่นี่
ค่ะ
ลูกศิษย์จะได้รู้ไงอย่างที่จะได้ถามว่าเออมันต่างกันยังไงว่าพุธเหมือนกันน่ะใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ความที่เป็นคนสวยเหมือนกันเอาศุกร์กุมลักษ์ละ นะคะศุกร์กุมลักษ์เนี่ยจะต้องสวยแบบดาวศุกร์ละ แต่ เป็นนิดนะก็คือจะมีความรักที่ผิดแผกแตกต่างกับคนอื่น
อืม อ๋อค่ะ
นะคะเจ้าเรือนไปอยู่ภพวินาศที่บอกใครไม่ได้
ค่ะ
หรือว่าอยู่ในป่า
อ๋อหมายถึงว่าดาวพุธก็อยู่ที่ราศีสิงห์
นะ ค่ะ ตรงนี้ก็มีลูกเล่นนิดนึงในวรรณคดีบอกว่าพระพุทธดาบท
ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยก็เอาพุทธนี่แหละไปอยู่ในภพวินาศนะเจ้าเรือนตนุรักษ์ก็เป็น
อ๋อ ค่ะ
สวามีชื่อพุทธเหมือนกันนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยอาจารย์ก็ให้ดาวพฤหัสเนี่ยกุมลักษ์ด้วยคาดคะเนเอาว่าน่าจะเกิดปีวอกพฤหัสเนี่ยอยู่ที่ราศีตรงนี้นะคะเพราะว่าซุกซน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะไม่ดูตามาตาเรือซุ่มซ่ามนี่แหละค่ะนะคะราศีนี้ก็หมายความว่าตกรายละเอียดไป
ค่ะ ค่ะ
ให้ดาวพฤหัสกุมลักษ์ ทีนี้พอเราลงพุธพฤหัสศุกร์ได้แล้วเนี่ยเราจะหาดาวจันทร์ละ
ค่ะ
นะคะแต่ประสบการณ์ของ ท้าวอินล่านี่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะอาจารย์ก็ใส่เนปจูนเข้าไปคือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน
ค่ะ อืม
นะคะหรือว่าเพื่อไปผนวกกับคำว่าคำสาปต้องคำสาปก็ใส่กลุ่มลักษณ์ไปอีกตัวหนึ่ง
ทำไมอาจารย์ถึงไม่ใช้เกตล่ะคะ
เกตเป็นการยังไม่ผิดแผกแตกต่างเกตเป็นการว่าร่างกายผิดปกติ
อ๋อค่ะ
นะคะแต่ว่าเนปจูนคือประสบการณ์ข้างนอกที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์เรื่องลึกลับ
อืม
นะส่วนมฤตยูนี่เป็นเรื่องที่ เปลี่ยนแปลงไปอย่างคาดไม่ถึงกลับกลาย
อาจจะแบบว่าเจ้าชายกลายเป็นกบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มันต่างกัน เกตมฤตยูเนปจูนมันต่างกันนะคะ
<laughs> ค่ะ
ทีนี้พอลง พุธพฤหัสศุกร์แล้วเนี่ยเป็นถึงจอมกษัตริย์เพราะฉะนั้นจะต้องอยู่ในเกณฑ์ของดาวจันทร์นะคะ
ค่ะ
หากว่าในราศีที่หก เจ็ด แปดมีดาวพุธอยู่ดวงเดียว
ค่ะ
เกณฑ์ในทัพ
ค่ะ
จอมพลนะคะ
ค่ะหกเจ็ดแปดของดาวจันทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะราศีที่หก เจ็ด แปดถ้ามีสองดวงนะพุธพฤหัสหรือศุกร์เนี่ยมีดวงใดดวงหนึ่งเป็นสองดวงเนี่ยก็จะหมายถึงปุโรหิตอำมาตย์ถ้าสามดวงคือจอมกษัตริย์
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะวางดาวจันทร์ไว้ละทีนี้จะวางไว้ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ คือต้องวางเอาไว้ในตำแหน่งที่ไม่ได้คือเขาไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหมคะจะต้องวางในทุกสถานะ
ค่ะ
วางในมรณะก็เป็นมหาจักร
อืม ค่ะ
วางภพอริก็แล้วกันเพราะจะอยู่ตรงกันข้ามกับดาวพุธ
อ๋อ ค่ะ
พอดี
อ๋อ
นะคะพออยู่ตรงข้ามกับดาวพุธปั๊บดาวจันทร์พุธเป็นตานุรักษ์
ค่ะ
ดาวจันทร์อยู่ในภพปัตตนิภพปัตตนิคือภพภพตรงกันข้าม
ค่ะ
ดาวจันทร์เนี่ยก็คือภพผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ดาวจันทร์อยู่ในเรือนมฤตยูทำให้ทั้งเรือนหรือดาวมฤตยูเนี่ยเป็นเพศหญิงไปด้วย
อืมค่ะ
นะคะเราก็ เอาละอาจารย์มฤตยูว่าอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้นะคะ ทีนี้อาจารย์ก็วางไว้กลางฟ้า ในภพสุภะ
อืม
นะภพของความงอกงามภพของความสวย
ค่ะ
อีกด้วยต้องซ้อนคำว่าสวยเพราะบอกทั้งสวยทั้งหล่อ นะมฤตยูไปใส่ที่ภพสุภะก็แล้วกัน
ค่ะ
นะหมายถึงอนาคตหมายถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในตนมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนเพราะว่าท้าวอินทราชมีทุมีผู้อุปถัมภ์ตั้งแต่พระอุมหาเมตตา
ค่ะ
ก็วางไว้ที่นี่นะคะพอวางไว้แล้วแกกลับกลาย
ค่ะ
นะแล้วก็อาการกลับกลายอันหนึ่งนะคะคือเป็นสิ่งที่เป็นความทุกข์มันควรจะเป็นบาปเคราะห์
ค่ะ
บาปเคราะห์ที่หลงเหลืออยู่มีราหูมีอังคารมีเสาใส่อังคารกับเสาเข้าไป เพราะว่าเสาเป็นมหาจักรนะเป็นการที่มันการเปลี่ยนแปลงกลับกลายไม่คาดฝันอังคารเสาหมายถึงคอเคล็ดอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวอันนี้ถูกสาปไม่รู้เนื้อรู้ตัว
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะคะก็ใส่ไว้ด้วยกันละบาปเคราะห์
คืออย่างอ่อนคอเคล็ดอย่างอย่างหนักคือถูกสาปเอ๊ะแสดงว่า
ใช่ไม่ใช่ค่ะ อย่างอ่อนคอเคล็ดอย่างหนักก็คือการกลับกระทันหันเหมือนคอกลับอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ
คือปกติเวลาคอเคล็ดนี่ต้องมาดูแลอังคารกับเสาร์มันไปทำอะไรกับดวงเราหรือเปล่านะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้เหลืออะไรล่ะดาวสำคัญคืออาทิตย์นะคะ
ค่ะ
อาจารย์วางที่ราศีกรกฎเจ้าเรือนของดาวจันทร์นะคะว่าเป็น ดาว อาทิตย์นะดาวที่เป็นชายเนี่ยโดนไปไปเกาะเกาะกลุ่มกับพลูโตเป็นสิ่งที่ลึกลับไม่คาดฝันอีกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องโบราณโบราณสิ่งที่เกี่ยวพันกับวรรณคดี อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้
อืม
ราหูกับเกตถ้าอยู่ในราศีธาตุน้ำหมายถึงการกลับกลายเปลี่ยนแปลงดวงสองเพศ
อืม
จึงให้เกาะกลุ่มดาวอาทิตย์ปกติราหูกลุ่มอาทิตย์เนี่ยอย่างน้อยชีวิตหนึ่งครั้งเนี่ยจะต้องเจอเรื่องราวที่หนักๆนะคะเลยใส่ไปทั้งดาวเกตเนี่ยหนักมากเพราะมันกลับเพศเลย
อ๋อค่ะ